ฟุตบอลลีกในฤดูกาล2023-2024ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงท้ายแบบเต็มทนแล้วนะครับเหลืออีกประมาณทัก3-4นัดถ้าพูดถึง5ลีกใหญ่ยุโรปตอนนี้ก็ตัดสินแชมป์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย4ลีกนะครับลงมานั่งนึกดูเมื่อคืนนี้ลาลิกาของสเปนราชันชุดขาวเรเอัลมาดริดก็เพิ่งคว้าแชมป์ เป็นสมัยที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันนับไม่ท้วนนะล่าสุดก็เป็นเรอลมริตคว้าแชมป์ได้อีกหนึ่งสมัยก่อนหน้านี้นะครับบุนเดสกาของเยอรมันก็เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนตอนนี้มีสิทธิ์วแชมป์แบบไร้พ่ายด้วยนะครับส่วนเกาโชเซเรียอาของอิตาลีก็ตัดสินกันรวดเร็วเหลือเกินเป็นอินเตอร์มิลานที่คว้าแชมป์ไป อีกหนึ่งลีกใหญ่นะฮะลีกเอิงของฝรั่งเศสก็ไม่มีปัญหาสำหรับไปแอสเชควาช้าแชมป์ไปแน่นอนแล้วก็เหลือแค่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับลีกอันดับหนึ่งของเมืองมนุษย์ซึ่งเป็นลีกอันดับหนึ่งที่ไม่มีทีมเข้าไม่มีทีมผ่านเข้าไปในรอบรองชนะเลิศของศึกยูฟาแชเมเปี้ยนส์แลวก็ศึกยูโรปาลีกเลยนะทั้งถ้วยใหญ่ถ้วยรองของยุโรป ไม่มีทีมจากอังกฤษเข้ารอบตัดเชือกแถมในถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกนะฮะแอสตันวิลล่าความหวังหนึ่งเดียวของเมืองหลวงลูกหนังคาบ้านไปสักอีกนะฮะถูกโอลิเปียกอสบุกมาถล่มโถวสวนแตกกระจายเลยก็ดูแล้วไม่น่าจะมีปฏิหารเข้าชิงได้เพราะว่าเล่นในบ้านก็เละเทะไปเรียบร้อยอย่างไรก็ตามนะฮะพรีเมียร์ลีกของอังกฤษยังขับเคี่ยวกันอยู่ ถ้าว่ากันตามทฤษฎีมีลุ้นแชมป์สามทีมนะครับคือตอนนี้จะฝูงเป็นอาร์สเนลนะครับแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้กลุ่มชะตากรรมของตัวเองและก็พวกพริ่รีนะพวกพี่พ,พีหงแดงผู้หังการลิเวอร์พูลในฤดูกาลสุดท้ายของเจอเกนครอบต้องบอกแบบนี้เลย ทานทฤษฎียังพอมีลุ้นอยู่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันช่างมืดมนแล้วก็ Rip oh, e ริบรีริบหรีริบรีโอ้โหเฮียแก่ชิบหายนะริปรีลงไปเรื่อยๆเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคืนนี้นะฮะทั้งร์เซนแล้วก็แมนซิตี้เนี่ยต่างยับเยียดความปราชัยให้กับคู่แข่งของตัวเองได้ทั้งคู่ไอ้พื้นใหญ่นะครับดูทุรัก์ทุเลหน่อย สกอร์ชนะสามประตูต่อศูนย์ก็จริงแต่ถ้าเราไปดูในรายละเอียดไปดูเนื้อในนะครับก็จะเห็นว่าเอาเซนอนเนี่ยกว่าจะปลดล็อกนะครับกว่าจะกระทืบความกดดันให้แหลกสลายลงไปได้เนี่ยโอ้โหหืดขึ้นคอเหมือนกันต้องรอจนถึงช่วงทดเจ็บของครึ่งแรกแล้วก็มาได้จุดโทษแบบอ่าเอาก็ตรงๆนะคือมันก็เป็นที่ถกเถียงนะครับเป็นที่มองกันว่า มันไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นการลากขาไปโดนแล้วเดี๋ยวนี้มันฟุตบอลมันก็แปลกๆนะแทนที่จะเลี้ยงหลบผู้รักษาประตูนะสมมุติว่าหลุดเดี่ยวไปเผชิญหน้ากับนายทวารคู่แข่งเนี่ยเวลาคุณเลี้ยงหลบคุณแตะหนีคุณพลิกบอลหลบนายทวารของคู่แข่งได้เนี่ยคุณจะยิงเข้าง่ายๆเลยเพราะว่าประตูมันจะโล่งๆไม่มีไม่มีสิ่งกีดขวาง แต่เดี๋ยวนี้สิ่งที่ผมเห็นนะสิ่งที่ท่านผู้ชมทางบ้านอย่างผมเห็นเป็นประจำคือส่วนใหญ่เลี้ยงหลบปุ๊บแล้วจะลากขาไปให้ไปไปให้คอนแทคไปให้สัมผัสกับผู้รักษาประตูเพื่อที่จะเอาจุดโทษผมดูแล้วก็งงอา้าวไอ้สัย์ยิงประตูโลง่งๆง่ายๆได้ประตูแน่ๆเลี้ยงหลบผู้รักประตูได้เนี่ยทำไมจะไปเอาจุดโทษเพื่อที่จะมาสังหารจุดโทษซึ่ง มันก็มีโอกาสที่จะถูกเซฟหรือมีโอกาสที่จะผิดพลาดนะครับอันนี้พูดถึงเรื่องของการเลี้ยงหลบผู้หลบประตูแต่ยังไงก็ตามอาเซนอลได้จุดโทษขึ้นนำหนึ่งศูนย์มันก็เหมือนยกภูเขาทองออกจากอกโล่งตูดกันเลยทีเดียวครึ่งหลังก็เล่นได้อย่างไร้ความกดดันมากขึ้นนะฮะลองนึกดูสมมติถ้าครึ่งแรกศูนย์ศูนย์ลงมาครึ่งหลังเนี่ย อสตนนอนจะเริ่มจะเริ่มแบบเฮ้ยเกรงเริ่มแบบเฮ้ยออาการโลกเฮ้ยรีบเร่งเฮ้ยนะฮะยิ่งเร่งอาจจะยิ่งผิดพลาดความกดดันยิ่งเวลาผ่านไปความกดดันมันก็จะก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอยากให้นึกถึงเกมกับแอสตันวิลล่าที่อาร์โนคาบ้านนั่นแหละพอยิงเข้าไม่ได้ครึ่งหลังเนี่ยออกอาการเลยนะฮะปั่นป่วนเป๊กจากทีมที่ครองบอลบุกค,คู่แข่งอยู่ดีๆเล่นในบ้านกลายเป็นถูกทีมเยือน ครองบอลบุกและมีโอกาสจบมากกว่านั่นคือเกมที่อารสเซนอเนี่ยพลาดท่าพ่ายแพ้วิลลาคาบ้านซึ่งถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทําให้อัรสเซนอตอนเนี้ยเสียเปรียบแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อัรสเซนอชิงจังหวะนะครับเก็บสามแตม้มทิ้งห่างแมนซิตี้ไปก่อนเหมือนกับบรรจงทีความกดดันให้กับทีมเรือใบสีฟ้ารับไปบ้างผมก็คิดแบบนั้นนะเอาเฮ้ยแมนซิตี้เล่นคู่ดึกคู่สุดท้าย เจอกับว okay, ูฟโอเควูฟฤดูกาลนี้เอาก็นตรงๆไม่ได้น่ากลัวอะไรไม่ใช่คู่ต่อกรของแมนเชสเตี้แน่แต่มันมีประวัติอยู่นะครับเพราะว่าช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลเนี่ยก็เป็นวูฟนี่ยแหละครับเอาชนะแมนเชสเตีได้สำเร็จแล้วก็ย้อนกลับไปฤดูกาล2 0 2 0นะฮะ2000ัอ่บา2อ2 0ัน2 0เนี่ยวูฟก็เคยทำแสบกับแมนซิ t y ตี้มาแล้วเคยเคยพูดงว่าเป็นทีมที่แบบ เป็นตัวแสบของแมนซิตี้ไอเราก็หวังว่าเอาเฮ้ยหมาป่าอาจจะมีทีเด็ดโอ้โหเปิดเกมมายังไม่ทันไรเลยแมนซิตี้ได้จุดโทษนะครับแล้วก็ครึ่งแรกได้สองจุดโทษจบตั้งแต่ครึ่งแรกครึ่งแรกนำสองอ่าสามศูนย์เออร์ลิงฮาลันแฮทริกก็ดูแล้วนะฮะหลังจากที่ดูเหมือนฟอร์มการกระทุ้งตะข่ายนี่มันฝืดเคืองไปพักหนึ่งตอนนี้ กลับมามั่นใจนะครับกลับมาเป็นปีศาจกลับมาเป็นไอเด็กนรกคนเดิมอีกแล้วนะโจเกมนักข่าวเขาไปถามนะักก็ยื่นไมค์ถามเออร์ลิงฮาลันว่าเฮ้ยเนี่ยกูดูลูกหนังอย่างรอยคีนเคยพูดว่าคุณเนี่ยคือนักเตะระดับหลีกวันผมอยากจะพูดนะฮะหลายเพจหลายเพจในโลกโซเชียลเนี่ยคือไม่รู้เหมือนกันว่าเขาโก,กรธเกลียดอะไรรอยคีนหรือ ไม่ค่อยชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือพูดง่ายว่าเอารอยคีนเนี่ยไปแขวนด้วยการเอาคําพูดของนักข่าวคนเนี้ยที่เขายกคําคําพูดของรอยคีนมาสัมภาษณ์เออร์ลิงฮาลลนด์แล้วมันไม่มันไม่ครบนะฮะมันไม่มไม่มันไม่ได้เป็นคําพูดเต็มประโยคอะอธิบายแบบนี้นะฮะคือรอยคีนเขาเคยวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะครูลูกหนังเนี่ยเขาวิจารณ์เออร์ลิงฮาแลนด์โอเคแหละผมก็บอกว่าบางทีมันก็แรงเกินไป นะครับไม่รักษาน้ําใจกันนะครับด้อยค่ากันเกินไปนิดนึงนะครับพูดของรอยคีนบางทีเนี่ยนะเขาบอกว่าถ้าเออร์ลิงฮาลันเนี่ยไม่มีโอกาสทําประตูหาจังหวะยิงประตูไม่ได้กระซวกตะข่ายไม่ได้ก็แทบจะไม่ต่างจากนักเตะระดับลีกวันคือถ้ามีสมองหน่อยนะฮะไม่อาคติตีความนะครับคนเรานะตีความ รอยคินเขาไม่ได้ด่าว่าไอ้ฮารันเนี่ยเป็นนักเตะระดับลีกวันเขาเปรียบเทียบว,ว่าถ้าถ้าคุณยิงประตูไม่ได้ถ้าคุณหาจังหวะจบไม่ได้คุณหนักคือคุณเน่ยเป็นนักเตะที่หาจังหวะจบได้เฉียบคมเด็ดขาดนะครับมีความมหาประไลมีความพระการนะครับในการยิงประตูในการเข้าทำในการเข้าออสเขายกย่องตรงนี้เพียงแต่ว่าถ้ามันหาจังหวะยิงประตูไม่ได้เนี่ย ในการมีส่วนร่วมกับเกมเนี่ยนะฮะคือฮาลันเนี่ยเหมือนพวกหมายเลขเขนานแท้เลยคือกูรอยิงอย่างเดียวเพราะว่ากูยิงดียิงหนักยิงคมนะครับแต่ถ้าพูดถึงการมีส่วนร่วมกับเกมเนี่ยอลองนึกภาพดูอ่ะลองนึกภาพแฮร์รี่เคนดูก็ได้แฮร์รี่เคนเนี่ยสามารถดึงตัวถอนตัวนะครับลงไปต่อบอลลงไปเชื่อมเกมลงไป เป็น playmaker ตรงกลางสามารถที่จะจ่ายบอลทะลุทะลวงคลองบอลลากเลื้อยได้ในขณะที่ฮารันเนี่ยเขาเหมือนแบบ fox on the box ใช้คำนี้เลย fox on the box นะฮะคือเป็นจิ้งจอกในกรอบเขตโทษเป็นเด็กนรกเด็กปีศาจในกรอบเขตโทษซะมากกว่าเพราะฉะนั้นไอ้พวกนักข่าวฮี้ยฮยพวกนี้นะครับ มันก็จะเอาไมค์ไปสัมภาษณ์พูดง่ายว่ามันก็พยายามล่อซื้อพยายามเสี่ยมนะว่าเฮ้ยรอยคีนอะ่ะมันไม่เอาคาพูดเต็มๆของรอยคีนไปบอกไอ้ฮารันหมดมันเอาไปพูดแค่แค่ประโยคเดียวเฮ้ยรอยคีนเขาบอกมึงนักเตะระดับหลีกวันไอ้ฮารันก็จ้วงจ้วงกลับมาเ้ไม่สนใจคําพูดของนักเตะคนนี้นะมีเพจในโลกโซเชียลเอาไปเล่นบุ๊บรอยคีนแม่งก็โดนดา่าเสียหมาอีกผมอ่านแล้ว,ลวก็แบบ เอ้ยอยากจะเข้าไปอธิบายก็ามาอธิบายตรงนี้แล้วกันนะครับคือไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเหมือนเหมือนกับที่เอริกเทนฮากมาคุมทีมแมนเชสเตอร์อยู่ในเต็ดวันแรกเขาไม่ได้พูดนะว่าเขาจะไปโค่นล้มเจอร์นครอปกับเป๊ปกาดิโอลาเขาแค่พูดว่ายุคสมัยเนี่ยมันมีวันหมดอายุนึกออกไหมครับยุคสมัยของครอปยุคสมัยของเป๊ปเนี่ยมันมีวันหมดอายุ มันก็เปรียบเทียบก็เหมือนยุคสมัยของเซอร์เล็กฟูกูซันยุคสมัยของอาซนเวนเกอร์ enger, ถึงวันมันก็ต้องล่วงโรยตกต่ำลงไปแต่พอเอลิทานาพูดคำนี้ออกไปปุ๊บมันถูกแปลบิดเบือนเป็นความหมายใหม่ว่าเอ้ฉันนี่แหละกูนี่แหละจะโค่นล้มนะจะจะทำให้ยุคสมัยของมึงเนี่ยนะครับของเป๊ปกอีิล่าของเจนครอปเนี่ยล่มสลายอะไรแบบนั้น แต่ถ้าเราไปดูอ่านจริงๆโดยละเอียดเหมือนกันไอ้ที่รอยคินเขาพูดไม่ใช่อยู่ดีๆเขามาซีซัวบ,บอกว่าไอ้ฮารันเนี่ยเป็นนักเตะระดับลีกวันไม่ใช่นะครับเขาพูดว่าถ้าหาจังหวะจบไม่ได้ถ้าจบไม่มีจังหวะยิงประตูนเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากนักเตะระดับลีกวันซึ่งก็จริงเพราะว่าจุดอ่อนของฮาลัานคือเขาไม่ได้ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมเขาไม่ต้องถึงขนาดจะต้องแบกทีมจะต้องแบบอ่า ชงเองกินเองคือเขารอยิงเนี่ยนะครับเขาเป็นเพชฌฆาตในกรอบเขตโทษอย่างนั้นซะมากกว่านี่คือสิ่งที่รอยคีนเขาพูดแต่โอเคในการทําให้มันมีอรรถรสอ่ะใช่ไหมครับมันก็ต้องรู้จักเปรียบเทียบมีแบบอ่าเหมือนแบบทําน้องแบบเหยียดหยามนิดนิดบูลลี่นหน่อยเป็นนักเตะร,ระดับลีกวันแต่สุดท้ายสารก็ถูกเอาไปแปลเปลี่ยนให้เป็นอีกอย่างเพื่อให้คนเข้ามาดา่าเข้ามาท็อกซิกกันนะครับก็ขอละกันนะ ย้อนกลับมาเมื่อือคืนนี้แมนเชสตี้ชนะแบบต้องใช้คำว่าไม่ระบมหัวไม่ตีนนะฮะชนะแบบชิวๆนะเห็นแล้วก็โอ้โหไอ้เฮียไม่มีปัญหาอะไรเลยทั้งอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสตี้ชนะเนี่ยมันก็ยิ่งสร้างความลำบากใจให้กับลิเวอร์พูลมากขึ้นเรื่อยๆโอเคแหละเด็กหงต่อใจแล้วเข้าใจหมดอารมณ์นะฮะยอมยกธงแล้วไม่ว่ากัน แต่บางคนเขาก็ยังหวังอยู่นะครับหวังว่าอาจจะมีปาฏิหาริย์นะครับแต่พอเมนนื่อวานเนี้ยอาร์เซนอลแมนเิตียชนะพ้ากับกว่าลิเวอร์พูลตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่นใดแล้วนะครับสามเกมสุดท้ายต้องชนะสามนัดรวดเท่านั้นเริ่มตั้งแต่คืนนี้นะครับคืนนี้ลิเวอร์พูลจะเจอกับโจทเก่าใช้ได้ไหมศึกสั์ปีกนะฮะวันนี้หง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 ,หง เจอไก่นะครับเจอกับโจทย์เก่าเมื่อตอนต้นฤดูกาลอย่างน้องไก่น้องไก่น้องน้องไก่ทอตแนมฮอสเปอร์สถานการณ์เงื่อนไขนะครับต้องชนะให้ได้เพียงแค่สักฐานเดียววงเล็บเท่านั้นนะครับดูปากอีกครั้งคืนนี้ลิเวอร์พูลนะฮะอยากจะมีลมหายใจในการลุนแชมป์ต้องเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ ให้ได้เพียงสถานเดียวเท่านั้นถ้าเสมอถ้าแพ้จบเลยจะไม่ได้แชมป์มลีกย่างเป็นทางการนะครับแต้มจะขาดทันทีถ้าวันนี้ลิเวอร์พูลไม่ได้สามแต้มแต้มจะห่างจากอาเซนอลไม่พอทันทีนะครับตอนนี้อาร์ซอลเขามี83ดลิเวอร์พูลมีเจบห้าเหลือ3นะัดถ้าวันนี้เก็บได้แค่แต้มเดียวนะครับเป็น76หนะ76 บวกอีก6ก็เป็นแค่82อาราเซนอลไปแล้ว83เพราะฉะนั้นจบเลยสําหรับพวกพี่ๆถ้าไม่ชนะในคืนนี้ส่วนทีมเยือนอย่างทอตแนมอสเปอร์ตอนนี้สถานการณ์ก็ย่ำแย่นะครับโอกาสที่จะไม่ได้ติดท็อปโฟนี่ยมีสูงเหลือเกินตอนนี้โอเคแหละแข่งน้อยกว่าแข่งน้อยกว่าแอสตันวิลล่าทีมอันดับสเนี่ยหนึ่งนัด แต่ตามถึงเจ็ดแต้มเพราะฉะนั้นวันนี้เดาได้เลยฮะแอนด์บสไซโคกรูนะหรือนะแอนคงเล่นตามสไตล์ตัวเองคือไม่มีเกียร์ถอยหลังเดินหน้าหลังลอยดันสูงอย่างเดียวซึ่งไอการเล่นแบบนี้นะครับมันก็ดีอย่างหนึ่งคือคือกูไม่สนอ่ะผลจะเป็นยังไงกูเล่นตามปรัชญาของตัวเอง และเดี๋ยวระยะยาวเนี่ยมันจะส่งผลดีนะครับแต่ข้อเสียคือการไม่รู้จักยืดหยุ่นเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความพินาศสิ้นของท็อตแนมฮอสเปอร์ในสามเกมล่าสุดโอ้โหโดนยิงไส้แตกเลยนะฮะสามเกมล่าสุดเสียไปเก้าดอกนะโดนกระซวกไปเก้าดอกเน้นๆแพ้ติดต่อกันสามนัดนะครับเจอนิวคาสเซ่ลกระซวกเจอ อัสหนองก็สซวกล่าสุดก็แพ้เชลซีอีกไหนเกมนี้จะต้องมาเจอกับลิเวอร์พูลนะฮะแล้วเดี๋ยวอีกสองเกมต่อไปมีเล่นกับแมนซิตี้อีกโอกาสไปท็อปโฟเนี่ยโอ้โหดูแล้วแม่งลำบากแต่นะครับแต่มันก็ยังมีสิทธิ์เริ่มต้นตั้งแต่คืนนี้คือต้องบุกไปเอาชนะลิเวอร์พูล ที่แอนฟิวให้ได้สถานเดียวเท่านั้นเช่นกันนะครับโอ้โหเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมว่าอัตราความเมามันอัตราความเดือดดาลเนี่ยแปดมีเตีนทีบนะฮะแล้วก็ช่วงต้นฤดูกาลนะสเปอร์เนี่ยไปทำแสบกับพวกวิปรี่เขาไว้นะครับทะลึ่งใบชนะเขาสองหนึ่งต้องใช้คาว่าทะลึง่งแล้วเขาเหลือเก้าคนจริงๆเ่ยเกมนั้นน่ะไอคนที่ผิดพลาดอะ นะครับคือผู้ตัดสินไปไล่นักเตะเรอร์พูลออกแบบไม่สมควรนะฮะอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งคนทําให้เรอร์ฟูลเนี่ยเหลือผู้เล่นเก้าตัวมันก็สู้ไม่ได้นะครับมันเดือมล้ํากันเกินไปแถมจังหวะที่ลุยดีอาร์สุดไปยิงประตูให้เรอร์พูลเนี่ยมันมองด้วยตาเปล่าก็ไม่ล้ํา VR เช็คแล้วก็ไม่ล้ําเพียงแต่ว่าด้วยความผิดพลาดด้วยความชุยด้วยความเลนเล่อด้วยความเฮงซวยด้วยความบัดซบนะฮะของ ไอ้ VR ผู G ้ตัดสินอังกฤษ PG MOL อะไรเนี่ยมันทำให้รีบูลไม่ได้ประตูนั้นพวกวิพรีแม่งแบบโอ้โหขึ้นขึ้นนะฮะเกิดอาการแบบกระวัดกระเฟียดฟาดงวงฟาดงาจริงๆสเปอร์เข,เขาไม่ได้ผิดอะไรนะฮะไอ้คนที่ผิดเนี่ยคือผู้ตัดสินแต่หวยได้มาลงกับทอตแนฮอดสเปอร์โอ้โห เดี๋ยวเจออีกนัดที่แอนฟิวมึงตายแน่กูกระซวกมึงให้ให้ไส้แตกเลยโอ้โหกูจะเอาเลื่อยไฟฟ้ายัดเข้าไปในรนะูวาวรหนักของพวกมึงดีใจอะไรกันนะักกันหนาสิบเอ็ดคนชนะเก้าคนมึงดีใจอะไรโอ้โหผมเห็นเด็กเด็กไกอ่อชมรมคนรักน้องไก่เขาประชดเดินจงกรมกันสนุกสนานเลยก็บอกอา้าวชนะไม่ให้ดีใจก็ไม่เป็นไรพวกกูเดินจงกรมก็ได้นะแต่แต่ที่แต่ที่ผมแบบ แต่พี่ผมรู้สึกแบบมันตลกอ่ะคืออา้าวสเปอร์เขาผิดอะไรอไปลงเขาว่าจะไปแก้คืนเขาว่าจะไปล่อเขาว่าพู้ตัดสินผิดนะสเปอร์เขาไม่ผิดเขาก็เล่นเขาก็เล่นตามเกมของเขาอ่ะเออเขาไม่ได้เป็นคนไล่ออกเขาไม่ได้เป็นคนตัดสินนี่ว่าลูกนั้นไอ้ลุยดีอาร์ไปล้มหน้าใช่ไหมาเออเขาไม่ได้ผิดอะไรนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้สนุกแน่ ลิบูลเจอสเปอร์เนี่ยต้องบอกเลยนะฮะแพ้ทางกันอย่างรุนแรงเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นที่แอนฟิลยี่สนัดล่าสุดที่แอนฟิลนะลิบูลแพ้นัดเดียวเมื่อปีสอ1พนะครับสิบกว่าปีที่แล้วอะนะไม่แพ้ไม่แพ้สเปอร์ในบ้านตัวเองเนี่ยสิองนัดแล้วแล้วก็29นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับลิบูลชนะถึงสินัด นัถึงสิบเก้านัดเพราะนั้นดูแล้ววันนี้ถ้าถ้าสเปอร์ของนาแอนมาเปิดหน้าแรกลิพูลเขาไม่มีอะไรอยู่แล้วนะไม่มีอะไรจะเสียแล้วเขาเปิดเกมลุกอยู่แล้วผมบอกให้เลยว่าเฮ้ย, <laughs> ยคือคือเกมอ่ะน่าจะสนุกน่าจะยิงด้วยกันทั้งสองฝ่ายเพราะว่าลิพูลเองก็เสียประตูง,ง่าย นะครับฤดูกาลนี้ถูกคู่แข่งขึ้นนําในพรีเมียร์ลีกเนี่ยสิบหกครั้งส่วนใหญ่กลับมาได้แต่ถ้าเราสังเกตให้ดีๆช่วงหลังเนี่ยกลับมายากกลับมาไม่ค่อยได้หาทางกลับมาจากป่าช้าไม่ค่อยเจอก็จะหวงก็จะหลงวนเวียนอยู่ในนั้นส่วนทอทแนมฮอสเปอร์หลังรั่วเลยนะฮะเกมรุกก็ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ขึ้นอยู่กับโซนฮิงมินนั่นแหละ นะเพราะไอริชาริสันเนี่ยก็หวังพึ่งอะไรไม่ได้คูลูเซฟกี้ก็ดบดบลงไปบ้างนะฮะแล้วก็ดูเหมือนหน้าแอนเนี่ยหาทีมที่ลงตัวไม่เจอสังเกตตรงกลางอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยเดี๋ยวเป็นออยเบียเดี๋ยวพปเบนตาคูเดี๋ยวเป็นปาปซาเดี๋ยวเป็นบิซูมาคือจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยมันหาทีมที่เหมาะสมลงตัวไม่ค่อยเจอนะครับแล้วก็อย่างที่บอกด้วยรูปแบบด้วยวิธีการเล่นเนี่ยถอยหลังไม่เป็นหลังดันสูง มันน่าจะไปเข้าทางหงแดงนะครับซึ่งล่าสุดข่าวเขาบอกว่าโมซาล่ากับเจนครอบดูดปากกันเรียบร้อยนะหนวดตำโอ้โหมีหนวดทั้งคู่หนวดแม่งตำกันไม่รู้หนวดพันกันหรือเปล่านะครับก็ลิปูนอาจจะมีปัญหาตรงแผงหลังเฟอร์จิฟันได้มีมีข่าวว่าบาดเจ็บนะครับแต่ผมมองว่าก็โอเคถ้าไม่ได้ล้มก็เอาโกนาเต้คู่กับคอนซาเน้นเกมลุกไปเลยนะฮะเล่นกันสนุกสนุกนะครับ ดูแล้วน่าจะทําประตูได้ทั้งสองฝ่ายแต่ดูจากสถิติดูจากาผลงานแนอดีแล้วเนี่ยสเปอร์แพ้ทางนะรับไก่เนี่ยแพ้ทางหงนะพญาโต้งแพ้ทางพญาหงอย่างแรงก็ดูแล้วเวอรยพูนครับน่าจะไม่เดี๋ยวจะหาว่าผมเจิมอ่าไม่เจิมดีกว่าไม่เจิมดีกว่าอ่าไปละทุกค